เดี๋ยวจะให้ชมจากด้านหลังไปเลยนะครับเปตองทางด้านโน้นเหมือนจะจะยืนไม่ได้ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในสนาม วันนี้นักเปตองเยอะนะครับ น่าจะเสียดเสียดร้อยทีมอยู่เหมือนกันหลายประเภทเปตอง birthday ไม่รู้กี่คนนะครับ รู้แต่พี่อิ๋วอิ๋วทอผู้หญิงอะมาดูน้องเจมจะตีให้ดูจากด้านหลังตีเบี้ยวเหมือนกันป๊อกโดนไล่ออกมาดูตัวเล็กเขาจะฟาดนะครับปั้งเกือบข้ามหัวนิดเดียว วันนี้น้องโอมคู่กับเจมส์เนี่ยวันนั้นรู้สึกคู่กับโบ๊ทเชียงใหม่โอ้ยเสียแต้มหนึ่ง <laughs> จันออกครับ มาดูหัวที่สองต่อนะครับ แต้มเท่าไหร่แล้วไม่รู้หกศูนย์พี่เล่นไหมเนี่ย คู่ใครอ่ะน้องโอมเป็นมือเข้านะครับวันนี้ ให้เกมตีดูตัวเล็กเข้าครับฝั่งตะวันนาเข้าดีด้วยครับ เกมจะตีครับเกมฟาดปั้งตีจอดนะ ตัวเล็กเข้าอีกลูกนึงครับเผื่อเข้าเปลี่ยนเข้ามาเปลี่ยนครับเปลี่ยนเป็นยังไงล่ะครับ เข้าไปตองดีเซ็นไปตองดีเหมือนกันนะครับเซ็นไปตองดีเหมือนกันโอ้น้องเจมตีแบบลูกลอยๆจอดอย่างเดียวเลยอ่ะดูน้องเข้าอีกลูกนึงครับ เปลี่ยนเปลี่ยนลูกเปลี่ยนโอ้โหแอปท้ายเขานิดเดียวดูคนโตมันจะทำไงจะแก้ยังไงดูนะครับ ดูน้องจะตี ซัด เปี้ยง โอ้โหเข้าไม่ตีครับดูน้องเจมส์จะตี วันใหม่วันนี้เข้าค่ายตะวันนาเหรอ น้องน้อง เจมส์ตีสวัสดีครับอันนี้ก็เพจเปตองอะไรนะวันใหม่เหรอ เขามีเพจเปตอง ชิวๆเปตองไลฟ์สดดีคนคนดูแล้วทีละเป็นหมื่นนะครับ หลุดแล้ว อันนี้นัดแรกนัดสองหนู นัดสองอันนี้ตัดเข้ารอบตกรอบเหรอ อืม ใครจะตกรอบนี่เหรอ อันนี้มาปั้นกระดูกนะครับยังไม่ได้หวังผลแข่งขันเท่าไหร่หาประสบการณ์นะ เพราะว่าคู่ต่อสู้เขาถ้าชนะได้ก็คู่นั้นก็พลิกล็อกมโหฬารเลยครับ มันเป็นตัวเยาวชนทีมชาตินะกำลังจะตีอยู่ตอนนี้ครับ ดูเขาจะเซตออกนะครับเบิ้ง อีหยังอ่ะ เจมเลย เอาเล่นอย่างนี้เลยเหรอน้อง อืม เสียดายซีเกมไม่รู้จะได้แข่งไม่แข่งเนี่ยไม่แน่นี่อาจจะเป็นมามืดเขาเนี่ย กำลังพัฒนามากน้องโอม